ป๊อด
โอ้โห ป๊าด
เนี่ย เราไม่ฉีกเพราะมันร้อน เรารู้ว่ามันร้อนเอามีดปาดเอาแหวกให้ดูได้ไหมโอ้โห
ร้อนมากค่ะ โอ้โห
หลุดหลุด
ป๊าดเบียก
นี่ ต้องบรรยายเลยทั้งมันทั้งนั้นเนี่ย
ฟินมากพะโล้ขาหมูสองขาจุกๆไปเลย ราดน้ำช่ำๆ
โอ้ย
ขาละสองกิโลพุ่นเด้นี่บิ๊กเจ้าของ
อืมโอ้
หิวติล่ะเพิ่น
ยหิวแล้วหิวแล้วเฮ็ดเองมื้อนี้จัดคัก
หอมห่วยๆ น้ำแบบเข้มข้นสูตรโบราณสูตรของแม่บิ๊กคือเก่าค่ะสวัสดีจ้า มื้อนี้พ้อกับตั้มมี่คือเก่าค่ะ มื้อนี้จัดพะโล้ขาหมูให้บิ๊กสองขาบักใหญ่ขาละสองกิโลค่ะเบิ่งปื้ย
ๆ
เอากระดูกสิหลุดเลยเด้อนี่ตัวนี้ นี่นี่
มา
ยุดๆแล้ว อ่ะใช่หลุดลุ่ยเลยใช่ค่ะ
หลุดไหม ถ้าดึงหลุดเลยบ่ อุ้ยเปื่อยไหมเอาดูเดี๋ยวดูป๊อด
หืม <laughs> โอ้โห ป๊าด
เนี่ย
สุดยอดว่ะล่ะ
ฝีมือฮะ
เอาหั่นให้นำเด้อ
โอ้ ดู
แกมกับกระเทียมโทน
เนื้อ
อันอันนี้ขาหลังครับ
โห ใช่ไหม
ใช่
ขาแบบนี้อร่อย
ขาหน้ากับขาหลัง ฝั่งนี้จะเป็นขาหน้า ฝั่งนี้ขาหลัง
อืมโห
ได้ texture แบบว่าได้ feel แบบเอ็นจักหน่อย ถ้าเป็นขาหลังน่ะ
อ๋อเราไม่ฉีกเพราะมันร้อน เรารู้ว่ามันร้อนเอามีดปาดเอาโอ้ยแหวกให้ดูได้ไหม
ร้อนมากค่ะ ได้เลย แหวกเลย
โอ้โหหลุดหลุด
โอ้โห ป๊าดเบียกสะออนคักค่ะพี่น้อง
อืม
เฮ็ดเอาเองคือเก่านั่นล่ะ สูตรคุณย่าค่ะ
อืม
สูตรแม่บิ๊กเพิ่นถิ่มไว้ให้ <laughs>
โอ้ยดึงก็หลุดเลยเนี่ยจริงๆไม่ต้องมีดก็ได้แต่มันร้อนอ่ะอ่ะที่รัก
ใช่ มันหอดขอบคุณครับ
ชิมก่อนจิ้มจิ้มเลยจ้ะ
มา จิ้มน้ำจิ้มเลย
จิ้มซีฟู้ดกับสุดยอดนะ
หยาดมีดเปิ้นใส่มือติล่ะ
บ่ฮอดบ่ฮอดเอาเลยจ้ะ
พอเด้อ มา ก่อนเลย จุ่มแล้วก็จิ้ม จุ่มแล้วก็จิ้ม ป๊าด
อืม
อื้อหือ อร่อยมาก
มา มาจิ้มน้ำเนี่ย
อืมโคตรแซ่บเลย
ห่อนเนี่ย นี่โหยไม่ต้องบรรยายเลยทั้งมันทั้งนั้นเนี่ย
หอมดอง ฟินมาก
อืม
อืมเป็นไงคะอร่อยไหม
สุดยอด
ดีมาก ฟิน อืม
อืม
ขานี่มันสิมีเอ็นนำ ขาหลังเนี่ย
อืม
อืมอืม
อืม
ผักคะน้าญี่ปุ่นบ่เนี่ยหรือคะน้าฮ่องกงอืมอืมขอโทษขอโทษไปสูดมา พอดีอะ พ่อมามื้ออื่น มื้อฮื้อ จ่งไว้ให้พ่อนำ
อืม สุดยอดมากโอ้สะใจอืมอืมอืมคอลลาเจนที่รักเอาไป
อืม อร่อยจัง
เนี่ยหยิบเลยนี่เป็นชิ้นนี่
หยิบเลยนะ นี่บ่
ดึงดึงเลยเนี่ยเออดึงออกดุยนิดนึงเออโอ
อื้อฮือ เออป๊าดโอ้โฮ
้
ป๊าด เบิ่งแหน่ เนื้อแบบ
เพิ่มความอ้วน
หนัง หนังเคลือบด้วยน้ำราดของพะโล้ ดึง ๆ ค่ะ
อืม
เอ้า น้ำจิ้มอยู่ไส เอาจั่งซี้เลยบ่
อืม
เอามา บ่เกรงใจเด้อครับ มันต้องมีคนฟินกับตั้มแน่คำนี้ มาค่ะ คำใหญ่เกิน
อืม
อื้อฮือ
อืม
ที่รัก ผักดอง เห็นด้วย เห็นปะ มันมีต้องมีตัดเลี่ยนนะ
กินกับพวกดองๆเนี่ยแซ่บ
อืม กระเทียมดอง
อืมเอาพริกลงนี่เหรอ
อืม
อืม
เห็นไหม
อืมมันกินกับพริกก็
กินกับพริก กระเทียม กระเทียมสด
อยากกินหนัง
อืม เนี่ย
อ๋อเอาเลยตัวไม่ชอบเหรอ
ชอบ เขาชอบตัว
โอ้ย
<laughs>
อืมโอ้
เนื้อ
ย
อุ้ย
อย่ามันดีดตา
ปาดโธ่ เกิดมันดีดตายอีหลี อืม แบบนี้ โอ้ย แต่เฮ็ดขายเนาะ
อือหือ
อีหลีเดะค่ะ ไปลักสูตรของอัน วิธี เพื่อเอาเอา เอาเอา
อืม
เอา เอาอยู่บ่ ทิชชู่อยู่ข้างล่างเด้อ
อืม
ปาดข้าวก็บ่แตะ
อืม
อืม อื้อฮือ
สุดยอดเราทำพะโล้เราไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะครับ
อืม สูตรให้บ่อยแล้ว
อืมสูตรหนึ่งเคยทำไปแล้วไปหาดูใน Facebook YouTube ได้ สีที่ได้คือ
สีน้ำตาลเคี่ยวค่ะ
ใช่ อืม
สังเกตดูว่าถ้าสีซีอิ๊วดำมันจะดำ มัน
อืม
จะทำให้มันไม่น่า มันคือแบบ
บ่มักบ่มักเลย
บ่ค่อยมักอ่ะ
บ่มักพะโล้ที่เป็นซีอิ๊ว
อืม แต่ตามมักแบบนี้
อืม
อืม แต่บางคนว่าของเราดำโพด มันบ่ได้ดำนะ มันออกจะเป็น
แดงแดง
สีคาราเมลอ่ะ
อืม
สีเหมือนน้ำตาลไหม้อ่ะ
อืม
ใช่ไหม
แบบ
น้ำตาลเข้ม น้ำตาล
น้ำตาลทอง
เออเออน้ำตาลปากกาทอง อืม เจ้าของอยากกินหม่องส่วนเอ็นเอ็นมันน่ะ มีอยู่อ่ะกรึบๆอ่ะ
เมื่อเนาะนี่เดี๋ยวเอ็นนั่นเนาะ
อืมเออ ขาหลังสิมีเอ็น ส่วนขาหน้าก็สิมีเนื้อแหน่จักหน่อย เนื้อหลาย เนื้อหลายมัน มันหลายจักหน่อย
นี่เดี๋ยวเอ็นน่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้ฟิลเอ็นก็คือจะเป็นขาหลังนะคะ
โอ้ นี่เธอกัดนี่เลยเนี่ยเอาน้ำราดเธอกัดเลย
หืม หืม
นี่มองเอ็นมันเนี่ย
มันฮ้อน มันดาดปากอืม
บ่
อีหลีเด้อ
โห
ป้าเบิ่งแหน่อายหามๆพี่น้อง
อันนี้มีเอ็นเหมือนกันนะเนี่ย โอ้บ่
เฮ็ดจั่งใดให้มันเปิ้นใส่ดังเรา
กระบาดนี่นะ
<laughs> ดังวืกวะ หืม ป๊าดทุกคนค่ะ
อืม
อย่าว่าสั่นอย่าซี้เด้อ มันร้อนแท้เด้อที่รัก เบิ่งแหน่เจ้าว่า สิให้ข้อยมุมจั่งใดมันร้อนอีหลี อะ หืม ข้างในข้างนอกไม่เสียทรงนะที่เขาตุ๋นไว้เนี่ย
อืม
ข้างในสุก เปื่อย แต่ข้างนอกยังเป็นรูปร่างหมู หมูอยู่คือเก่าแบบเป็นหมูแบบนี้ค่ะ ยังตึงๆ หนังตึงๆ แต่ว่ามันสุกมันเปื่อยนะคะ คือพอดีเลยนี่ ยุบ
ส่งต่างจังหวัดได้นะแบบเนี้ย
ๆ ส่งได้ค่ะ แต่อย่าแต่ไม่ทำขายนะ
คือคัน
ขี้ขลาด ย่านขายเสียอีก
รอบ้านใหม่ก่อนแล้วกัน
รอบ้านใหม่นะคะ เฮ็ดขายซุอย่างมันผู้ใดถามหยัง
อืม
<laughs> ซุเจ้า อันซุเจ้าบอกว่าให้ตั้มขายอ่ะ ซื้อนำเด้อ <laughs> หืม อืม
โอ้ย เห็นมันไหม
ตั้มไปยกมาสองขาเลยเด้บิ๊กขาแบบเต็มๆนะ
โอ้โห อืม
แต่เขาตัดเอาแค่เขาให้เขาตัดแต่งใหม่หมดเลย
ต้องแต่งเอา
ใช่ค่ะ ถ้าอยากได้แบบนี้เขาต้องให้เพิ่นสั่งเพิ่นเพิ่นตัดให้ คือดีมากเลยแบบไปได้มาแบบสวยแฮง ไปเลือกขาจนว่า
นี่ เอาจะเอาเอ็นแนวใดเนี่ยเอาเบิ้งเนี่ย
อ้าว ข้อยอยากได้เอ็นเจ้านี่แหม
เฮ้ยเอ็นหมูเอ็นหมู
นี่ เออ เอ็นหมู
ตะลึงตึงตัง
เอา เจ้าของมีเอ็นหมออ่ะ อืมเอา อืม
วันนี้ขาเนี่ยเอาไปคำเมื่อ
อืมค่ะพ่อ
บอกแล้วหมัก
อันแนวคอเลสเตอรอลหลายๆน่ะมากมากดอก
อืม
มามื้ออื่นฮึพอดี สั่งปูมาให้เลากินนำ เพิ่นเอาผสมมาส่ง
อืม
อั่น น้องเพิ่นอยู่เกาหลี ผสมอร่อยแซ่บแรงเอื้อยว่าซั้นว่า สั่งมาสั่งอีกมื้อนี้ ห้ากระปุก
เนื้อนุ่มพอดีว่ะ
เข้าใจฟีลเลย อืม
พอดีมากเลย
บ่ต้องไปฮอดนครปฐมเนาะ แม่นบ่ ขาหมูใช่ไหมที่มันขึ้นชื่อของนครปฐมใช่ไหมคะ
บอกโห
แม่นอยู่บ่พี่น้อง หรือ หรือหม้องใดเนาะ
เคยว่าเหรอเดี๋ยวละลง
ใช่ ใช่ไหม จำบ่รู้นะ ให้ความรู้ตั้มนะ
แต่เราไม่ได้ทำเราไม่ได้ทำตามใครไม่ทำตามเยาวราชทำตามแม่
ทำตามแม่ แม่บิ๊กบอก
อืม
แต่ก่อนตั้มก็ใช้ผงพะโล้นั่นล่ะ อันนี้คือแม่นวลแกบอก คือแบบแม่นวลเลาเก่งพวกอาหารแบบ แบบว่าจักหน่อยแบบสูตรโบราณแหน่จักหน่อยจั่งซี้นะ
พวกแกงพวกโบราณพวกนี้
แม่นค่ะ
พวกผัดพริกแกงเนี่ยมีพริกแกงกับพะโล้นะ
และอีกอย่างแม่นวลเลามัก อ่า เฮ็ดอิหยังเกาะ ผัดอะไรนะ ปลาดุกอะ ปลาดุกผัดพริก
ปลาราดพริก
อ่า ปลาดุกราดพริกหรืออะไรอะกรอบๆน่ะ
อืม อืม
ตั้มเป็นคนบ่กินปลาดุก แต่ว่าตั้มรู้ว่ามันแซ่บ เลาปรุง เลาปรุงน้ำให้ เลาปรุงน้ำให้ แต่ว่าสอน
ใส่ปลานิ่ลใส่อิหยังก็ได้
เราใส่ปลานิลก็ได้ แต่ทำขายตอนนั้นขายดีมากเลย คนเขาชอบกิน
อืม
บางคนชอบกินปลาดุกไง
หากินยากรสจัด
มันรสจัดไง
ลอง
ตำปั่นพริกแบบ โอ้ สุดยอดเลย อันนี้ตั้มอิ่มแล้วเนาะค่ะ มานั่งฝอยนะคะ
บ่ได้กินข้าวเลย
ข้าวเต็มโป๋อีหลียายบิ๊กน่ะ เต็มคือเก่า
อืม
โคตรแซ่บอะ น้ำจิ้มก็ได้ของร้านไอ้โคตรแซ่บมา
อืม
เข้ากันค่ะ
รู้มั้ย
ก็สิพอสมควรอิ่มอยู่ตั่ว ขาหมูขาละสองกิโลแหมค่ะ
อ่า
ขาละสองกิโล สองขาคือสี่กิโลนะคะ วันนี้ ตั้มทำแบบจุกไปเลย จุกให้บิ๊กไปเลยค่ะ
โอ้อยู่แน่นอน
เนาะ แซ่บคักค่ะพี่น้อง
ไป
ไป ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตั้มกับบิ๊กเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อ อยากสนใจกระเทียมโทนก็ทักแชทได้จ้า ขนมจีนก็คือกันเนาะ ไปแล้วค่ะพี่น้องคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า